เทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตโชติเวชนะคะ และถ้ามีตัวแทนนะคะจากสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หลักสูตรออกแบบแฟชั่นนะคะสถาบันสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ VR Model ค่ะ นี่คือโฉมหน้าของอาจารย์หลากหลายสถาบันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคณะอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่นำผลงานดีๆแบบนี้นะคะมาให้เราได้ชมกันไม่แน่นะคะ ผลงานดีๆเหล่านี้นะคะ อาจจะมี จำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะต่อไปค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกนะคะให้กับตัวแทนของอาจารย์นะคะ ทั้งหมดด้วยนะคะลำดับแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณคุณทรีปาลกวงศ์ณอยุธยาผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปนะคะบริหารศูนย์การค้า2ค่ะนะคะให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะคะ ตัวแทนจากอาจารย์นะคะ2สถาบันแรกค่ะเรียนเชิญนะคะ แฟนคลับอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวสามหนุ่มมานะคะหลายท่านบอกเดี๋ยวตามไปซับเหงื่อให้หลังเวทีนะคะอย่าเพิ่งไปค่ะรออยู่หน้าเวทีเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสามหนุ่มจะมาปรากฏกายที่นี่ค่ะนะคะ